เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังทำมาค้าขึ้นได้ดี ตอนนี้รอข่าวดีแบบเงียบๆ เรื่องของการงาน การงานกำลังจะท้อแท้ กำลังจะผิดหวังอีกหน่อย คุณก็จะผ่านไปได้แล้ว ขอให้คุณผ่านพ้นไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่ว่าจะมีเวลาหรือไม่มีเวลาให้กันก็ตาม ส่วนคนโสดเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาทั้งทางตรงและทางอ้อม เงินเข้ามาแบบไม่มีปัญหาเรื่องของการงานสบายตัวสบายใจให้มาก จากนี้คุณจะมีพลังดีๆเข้ามาจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันมากไม่มีเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดจะได้ออกเดทกับคนที่สนใจ แต่จะลงเอยอย่างไรก็ต้องดูไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไม่ขาดมือ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองต่อจากนี้คุณจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ เรื่องของการงานผลลัพธ์เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ซึ่งสิ่งที่คุณทำจะได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ดูธรรมดาแต่ก็มั่นคง ส่วนคนโสดต่อมเสน่ห์ทำงานแล้วทำให้อีกไม่นานจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนัก เรื่องของการงานคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่ยอมแพ้ไม่รอคอยวาสนาที่ผ่านมาขอให้สู้และจะประสบความสำเร็จในที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนคนโสดตอนนี้เนื้อคู่ของคุณกำลังมาโสดรอเนื้อคู่ไปก่อนนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินได้เงินก้อนโตจากการทำงานหรือทำธุรกิจ คุณจะมีโอกาสมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานเรียกได้ว่าที่ผ่านมาสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว แต่ต่อจากนี้เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เรื่องอารมณ์ก็จะดีขึ้นบ้างในบางเวลา ส่วนคนโสดตอนนี้พอจะมีใครเข้ามาในชีวิตสุดท้ายเขาก็จากไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดีดีมากและดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเรื่องของการงานขอให้คุณรักษามาตรฐานความดีไว้งานของคุณตอนนี้ดีแค่ไหนก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน มันเก็บมันเอาไว้ ส่วนคนโสดโสดไปก่อนดีที่สุด เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินโดดเด่น เต็มไปด้วยจังหวะดีๆ รายได้เข้ามาก้อนโตเข้ากระเป๋าแบบไม่อั้น เรื่องของการงานมีเรื่องดีๆที่คุณจะต้องตัดสินใจ มองให้ขาดและสุดท้ายสติปัญญามา ทุกอย่างก็จะบริหารจัดการได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เกิดช่องว่างระหว่างคุณทั้งสองคน แต่สุดท้ายก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดเรื่องของความรักยังไม่มีอะไรคืบหน้า ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ